นะครับวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวเรือบ้านมิตร ทุ่งโพครับ เส้น เปื่อย มี สดเปื่อยลูกชิ้น นะครับปรุงก่อน ปรุงหน่อยปรุงหน่อย เดี๋ยวคนก่อนครับเดี๋ยวค่อยใส่น้ำปลา ชิมดูก่อน ปลานี่ บ้านมิตรทุ่งโพนะครับทุ่งโพ สด โหระพา เอา ออก มาครับมา โอ้
เอาตังค์มา ตังค์มันก็ต้องเหลือเท่าไหร่40 จ๋าสั่งไม่สั่ง ไหนลองแก้เผ็ดดิ โอ้ยกินให้หมดซะก่อนดิ
อืม
ไหนแล้ว
เล็กไหน
น้ำเท่าไหร่ไหม หมูสามถุง
อืม
ดีเลยนะ ไปขึ้นทางโน้นเลยขึ้นรอเลย ขึ้นก่อน
อืม
ใส่มันอาจจะนานของร้านใส่อะไร โอ้ยลุงฝากคนนี่ไง จับขวางจับเชือก